ของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอ
นั่งนำแหน่ ชื่ออิหยัง
ชื่อไอวี่ มาจากกรุงเทพ
กินบ่ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ แซ่บเด้
ทำไมเป็นกลิ่นแบบนั้นอะ
คือบ่ลองซิมเบิ่งก่อน แซ่บเด้ เอา ซิมเบิ่ง
ไม่อะ
เออ ลองซิมเบิ่งนี่ เป็นจั่งใด แซ่บบ่
งั้นๆ น่ะ นี่ไผ่ อาหารที่เธอให้ฉันชิมเมื่อวานคืออะไรอะ
แน่ ติดใจแม่นบ่ บ่บอกดอก เดี๋ยว เดี๋ยว กลับมาก่อน
แล้วสรุปมันชื่อว่าอะไรอะ
อยากฮู้แม่นบ่ เฮาสิพาโตไปถามปรมาจารย์ที่เก่งที่สุด นั่นก็คือยายเฮาเอง
เจ้าสิเว้าให้มันอลังการเฮ็ดหยัง
ฮะ เว้าอีสานเป็นนำติ
บ้า หูฝาดหรือเปล่า
มามา เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเมนูนี้เอง เดี๋ยวเฮาโทรบอกบักสมองเหลวสองตัวนั้นก่อน ฮัลโหล กูมีหยังให้พวกมึงซอยวะ มานี่เด้อ ด่วนๆ ตามมา
เฮ้ย
เอ้ย เด้ เสี่ยโทรมาเว้ย
เสี่ยไผ่โทรมาว่ะ
ไผ่มีอะไรเนาะ
รอเพื่อน โอเค ด่วนบ่ล่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวไป บังจัว มึงไปเอารถมาเดี๋ยวนี้
ต้องทำพี่น้องก่อนเอาเลย
เอา บ่สนอะ ไป
ไป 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 ไม่ต้องบอก
ไปหยังซุมสูคือโตเปียกนี่
อ๋อ ลงนา
สูพากันไปหาปลาบ่
บ่เด้ พวกกูพากันขี่รถลงนา แต่มึงให้กูฟ้าวมาบ่แม่นบ่
ฟ้าวมาหลายคัก
เออ เดี๋ยวซุมสูไปเปลี่ยนชุดก่อน
ได้ ได้ ได้
มาหาซุมกู
เข็ดเลย มาแล้ว โอ้ย อ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาไปเพื่อนมาแล้ว
มาแล้วบ่
แนบหมี
ไปไป
นับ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 
ไปเฮ้าบังโจ
ไป
ยังไม่รู้ใส่เกียร์ โอ้ยรถกูโอ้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 
โอ้
ตัวลง
ลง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 
ลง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  เอา ไปไป เดี๋ยวเรียนเหรอครับยาย
โอ้มาก็ไปละลูก
สวัสดีครับ
โอ้มาก็ไป
ครับ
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 สาอีกคนนึงเขาบ่ลงมาลูก
ยายครับเมื่อเช้านี้ที่ยายเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มให้ผมกินแล้วไอวีเพิ่นได้ชิม เลยอยากให้ยายพาเฮ็ดครับ
ไอวี่หูจักน้องแม่สมอยู่บ่ลูก
คุณยายคะ หนูไม่เคยรู้จักหน่อไม้ส้มเลยค่ะ คุณยายช่วยสอนหนูหน่อยได้ไหมคะ
ป้าลูกไปคั่วกันเฮา อ้าว สองคนนั้นอยากเห็นน้องแม่สมน้ำยายบ่มาเด้อ
คุณยายคะ ขั้นตอนการทำหน่อไม้ส้มทำยังไงบ้างเหรอคะคุณยาย
อ๋อ ก่อไฟก่อหยังไว้ก่อฟืนก่อไฟไว้แล้วก็วัตถุดิบต่างๆหน่อไม้ส้มเอ้ยไก่บัดนี้เฮาพร้อมไก่เอาลงหม้อแล้วก็ หน่อไม้ส้มพร้อมตะไคร้แล้วย้อนน้ำปลานิดนึงแล้วก็ร่วนซะก่อนร่วนร่วนก็สิร่วนนี่เพื่อว่าบ่ให้มันคาวก็ตั้งไว้เลยค้างไว้ให้มันเดือดเอาอีตูใส่ใบแมงลักใส่แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบใจ
ของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอ แกงหน่อไม้ส้มบ้านน้องแป้น